five Minute Podcast brought to you by
ใหม่ สกินแคร์จากศรีจันทร์ Skin Moisture Burst Series ตุนน้ำลึก ล็อกผิวฉ่ำนาน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง
สวัสดีครับ five minutes goodtime นะครับ วันนี้ผมอยากชวนทุกคนมาสร้างช่วงเวลาดีๆใน ห้า นาที กับการเคลียร์ใจให้ว่าง ปล่อยวางกับความผิดพลาดในอดีต ผู้ที่ถามมาเนี่ยได้เล่าเรื่องมาด้วยนะครับ บอกว่าเคยเป็นเด็กเกเร ไม่ตั้งใจเรียน แต่ก็ถูลู่ถูกังจนได้มาเรียนมหาวิทยาลัย แต่ก็ยังเรียนเรียนเล่นๆอยู่ ฝึกงานก็ไม่ตั้งใจเท่าไหร่ จบมาแบบเหมือนมหาวิทยาลัยอยากให้จบ ตอนนี้ยังไม่ได้งานทำเลยครับ แต่รู้สึกเสียใจกับสิ่งที่ผ่านมามากๆ ได้ฟัง Super Productive แล้วก็อยากทำตัวให้ดีขึ้น แต่ว่ายังไม่หลุดพ้นจากความเสียใจในเรื่องเก่าๆเลย คนเราสามารถก้าวไปข้างหน้าโดยไม่เสียใจกับอดีตได้ยังไงบ้างครับ จริงๆทุกคนเนี่ยมีเรื่องที่ผมคิดว่าเป็นความผิดพลาดในอดีตกันทั้งนั้น จะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะครับ บางทีเนี่ยเราก็ถลำลึกนะ ผมใช้คำนี้ คือตอนเริ่มจะทำอะไรที่รู้สึกว่าเออมันก็ไม่น่าจะไม่ดีอะไรมากมายมั้งนะครับ แต่มันก็ถลำลึกลงไปก็มีนะครับ ผมเองก็มีเรื่องในอดีตที่ผิดพลาดมากมาย แล้วผมเชื่อว่าทุกคนที่ฟังอยู่ในตอนนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ แต่ผมคิดว่าอย่างนี้ครับ เราเราดีนะ ถ้าเราเสียใจกับสิ่งที่ผ่านมา นั่นมันหมายความว่าเราได้ยอมรับความผิดพลาดนั้นขึ้นมาเป็นส่วนหนึ่งของตัวตนของเรา เพราะทุกปัญหาและทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันจะดีขึ้นได้เนี่ย มันต้องเริ่มต้นจากการยอมรับในการมีของปัญหานั้นก่อน ถ้าหากว่าเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำในอดีตที่มันไม่ดีเนี่ย แต่มันไม่ได้เป็นปัญหาอะไร ก็ไม่ได้มีอะไรนี่นะฮะเราไม่ได้ยอมรับถึงเรื่องที่ไม่ดีในอดีต หรือว่าข้อผิดพลาดในอดีตนั้น เราไม่มีทางที่จะหนึ่งแก้ปัญหาได้ สองเราจะไม่ได้เรียนรู้ด้วยครับ เพราะว่าถ้าข้อผิดพลาดอันนั้น เราไม่ยอมรับมัน มันจะไม่ใช่ของเรา เมื่อมันไม่ใช่ของเรา มันไม่สามารถให้บทเรียนอะไรกับเราได้ สเต็ปที่หนึ่งการยอมรับเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมาก เพราะจะทำให้เราเนี่ยได้บทเรียนครับ จากสิ่งที่ผ่านมาในอดีต เมื่อได้บทเรียนแล้วเนี่ย เราจะเริ่มเห็นทางว่าต่อไปข้างหน้าเนี่ย บทเรียนที่สอนเหล่านี้จะพาเราไปที่ไหน เพื่อตอบคำถามนะครับว่าคนเราสามารถก้าวไปข้างหน้าโดยไม่เสียใจกับอดีตได้ยังไง จริงๆผมคิดว่าถ้ามันเป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่ามันผิดพลาดจริงๆเราเสียใจ แต่เราไม่จำเป็นจะต้องอยู่ตรงนั้น นะครับเราเสียใจได้เราเรียนรู้จากมันได้เมื่อเราเรียนรู้จากมันปุ๊บเนี่ย ความเสียใจที่เกิดขึ้นมันจะน้อยลงเหตุผลเพราะเราได้บทเรียนบางอย่างมา บทเรียนพวกนี้ แม้ตอนนั้นอาจจะยังดูไม่ได้มีค่านัก แต่ผ่านกาลเวลาไปสักพักหนึ่งพอมันบ่มตัวเองมาได้สักพักหนึ่งเนี่ย มันจะกลายเป็นสิ่งที่ทำให้เราเข้มแข็งมากขึ้น แล้วก็เป็น เหมือนกับครูที่ดีที่สุดเลยเพราะเวลาเราเรียนรู้จากกระบวนการแบบนี้เนี่ยแม้ว่ามันจะเจ็บมากก็ตาม แต่มันจะทำให้เราจำได้นะแล้วเราก็จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงวิธีคิด เพื่อที่จะเดินไปข้างหน้าให้ได้ ทุกครั้งที่เรานึกย้อนกลับมาถึงเรื่องนี้เราก็ขอให้คิดแบบนี้ครับว่าเออ เรื่องที่เราทำไปตอนนั้นเนี่ยมันก็ไม่ดีจริงๆ เราตั้งใจว่าเราจะไม่ทำแบบนี้อีก หากมีโอกาสอะไร ที่จะทำให้เราถลำลึกไปแบบที่เราไม่อยากไปนะฮะผมไม่ได้พูดถึงเฉพาะในกรณีของท่านที่ถามมาแต่สมมติว่านะครับสมมติว่าเราเคยติดการพนันเราเลิกได้แล้วอย่างเงี้ยสมมตินะฮะเราเสียใจมากเลยนะฮะแต่มันไม่มีประโยชน์อะไรแล้วล่ะเพราะมันผ่านไปแล้วเนาะ ถ้าหากวันใดวันหนึ่งมันมีเหตุการณ์ทำนองนี้ที่มันจะพาเราถลำลึกได้แบบนี้อาจจะไม่ใช่การพนันก็ได้อาจจะเป็นเรื่องอื่นเนี่ย ก็ขอให้นึกถึงเรื่องนั้นไว้ เราก็ดึงสติตัวเองให้ดีๆ นะครับ เรื่องแบบนี้เนี่ยมันไม่มีใครช่วยเราได้จริงๆนอกจากตัวเราเองเพื่อนฝูงครอบครัวก็คงจะเตือนเราได้ แต่ถ้าเราไม่เตือนตัวเองไม่สอนตัวเองไม่ให้บทเรียนกับตัวเองเนี่ยเราจะกลับไปซ้ำๆอีก มนุษย์เราผิดพลาดกันทุกคนครับผิดพลาดเยอะผิดพลาดน้อยตลอดเวลา แต่สิ่งที่ผมคิดว่าทำให้เราโตขึ้นก็คือ เรายอมรับ เรียนรู้ แล้วก้าวต่อไปจากข้อผิดพลาดของเราได้ไหม ขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับ สวัสดีครับ
five Minute Podcast Presented by
ศรีจันทร์ Skin Moisture Burst Series ตุนน้ำลึก ล็อกผิวฉ่ำนาน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง